แสงทองฟินแลนด์ มาหอดจอดถึงแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ค่ะ หักหน่อยๆหักแสงทองฟินแลนด์หน่อยๆหักแพ้วพราวหน่อยๆแต่ขอให้หักไปโดดๆเด้อพี่น้องเด้อ เสียงลำถิ่นอีสานดังก้องแพรวพราวแสงทองขอพระคุณแฟนแฟน โอ้เกือเมตตาเลือแสนตัวทุกถิ่นแดนอยู่เคียงข้างเรื่อยมา ขอพระคุณแรงใจน้องพี่ ลูกนี้ทราบเสือรา แรงเชียร์ผลักดันกายาจะบังเกิดนามว่าแสงทองฟินแลนด์จะบังเกิดนามว่าแสงทองฟิน แอนฟอร์ดอรชรอด แอนฟอร์ดอรชรอด ออกงานเล่นอ่อยดอก งามย่อยเสื่อนหันไอ้อยากยามใหญ่มาบอดใส่เสียงเพลงขับบะเลงฟังกันฉลองงานวันนี้ แสงทองฟินแลนด์บอนบานวายกราบด้วยใจที่จงรักภักดี มอบความสุขสำราญเกษมสีผลงานหน้าเวทีจากแสงทองฟินแลนด์ ขอทดแทนด้วยเสียงลำนำส่ง ชุดละสองส่งไปทั่วดินแดน ให้พ้นจากความลำบากยากแสน ก็เพราะแฟนๆให้ความเมตตา ตัวผู้ข้าวันท่ากราบใส่ขอพระเดชาไทยถึงฟ้าฝ่ายสวงในโลกกวงให้ลำน้ำดูองค์พระสัพพัญญูเปิงแย่งพี่น้อง ทุกคนกองโลกข้าพญาสัวยาได้โกเก็บปัวตัวเจ้าผู้สูง ลูกหมาสดสีเดกาแม่พอดตาลำน้ำคำกลอน ให้เจะเดิน สัทธา ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้แสงทองฟินแลนด์นะคะ เสียงปรบมือค่ะ โอ้โห ขอเสียง เอฟ ซี แสงทองฟินแลนด์หน่อยค่ะ
ปาด
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเสียงเมียหน่อยผู้ใหญ่บ้านแน่
ข่อยว่าแล้วข่อยว่าแล้ว
คือหลายกว่าหมู่
ข่อยว่าแล้วเสียงห้องนี่คือไผ
คือไผ
คือแพ้วเผา
คือหมองใด
เสียงหีเขี้ยวคือแพ้วเผา
คันพ่อหีเขี้ยวเจ้าบ่มักข่อยดอก
โอ้
แมนบ่เจ้
ย
เขี้ยวสร้างแม่ไม่เป็นหยัง หีเห่าดอกว่าแม่นหีผู้อื่น
เออเฝ้าดีๆระวังผัวหยุมอีกแน่ล่ะ
ไผหยุมไผเอาดีดี มันสิได้เดี๋ยวมันสิได้เคลียร์กันอยู่มื้อนี้
เครียดเลยเด้อ
เคลียร์มื้อนี้มันต้องเคลียร์
เยี่ยประเด็นบ่
จะคู่ว่าผู้ใดหยุมผู้ใด
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณบ้านฮักน้ำตาลวินเนอร์นะคะ
ชอบมากเลย ขอบพระคุณหลายๆอย่าพากันไป
พอเหียนพอเหียนมันคือฮ้อนแต่มื้อนี้
พัดลมบ่มีสองทาง
เด้า
พัดลมอยู่ใส่
แพ้วแพ้ว
เอิ้นเอิ้นหาพัดลมแล้วได้บัดนี้
บอก เอฟ ซี เนี่ยอย่าไปเด้าเสียกบกล้วยพนเด้อมันจะตายเด้อ คุณน่ะ คนปลูกก็จะกินได้น่ะนะ
เอออันนี้หนึ่งพันบาทจากบ้านฮักน้ำตาลวินเนอร์ให้อาจารย์รัฐมนตรีนะคะ
ขอบพระคุณครับ ขอบคุณค่ะ
เมียนไปเหผัวดีๆเด้อ
หนูนี่แหละสีไส้
ขอบคุณค่ะขอบคุณป้าดหน้าหันมิตรเมียเขาอ่อยต้อย
เมียผู้ใด
จักแล้ว อันว่ามีผัวกับจักสิว่าจะไหนแล้วรุ่นนี่ นะขอบคุณทุกกำลังใจขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว
อ่า
โอ้ย เจ๊แสดง ห้องมาห้องเป็นตาหีสวดออกเถอะไม่ไงนี่
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เมียนบอยใหญ่ เอาเต็มที่โรเดอร์มือนีเดอร์ขอบคุณพระประแดงโปรโมชั่นค่ะถือโอกาสสวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการค่ะพี่น้องเขตลาดกระบัง
ครับผม
ค่ะ
พี่น้องไก่พี่น้องไก่มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจมือนี้ยามเนี่ยนะฟ้าคัง ยิ้มเปื่อยเปื่อยละเนาะเสียยุทธพระประแดงโปรโมชั่นนานา
ว่ายก็ยิ้มเปื่อยๆละเว้ยแล้วก็โพดตั้งแต่แปดโมงเช้าอยู่นี่พันในเช้าโพดอยู่
เอา โพดคักๆโลดผู้กดไล่ก็จนมือล็อกเบิดแหละล่ะ
อ่า แสงทองฟินแลนด์แพรวแสงทองพยานฟินแลนด์กราบสวัสดีพี่น้องยังเป็นทางการ
อ่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ในคำคืนนี้ครับผมนี่คือลำซิ่งโชว์
ค่ะ
คอนเสิร์ตลำซิ่งนะครับพี่น้องวงของเฮาให้สไตล์เป็นคอนเสิร์ตลำซิ่งนะครับผมโปรดจงเข้าใจว่าเราทำลำซิ่งคอนเสิร์ตนะครับผมพี่น้องสตริงคอนเสิร์ตลำซิ่งนะครับ
แมน แมนเร็ว เฮาเฮาเห็นลำสิ่งแต่เฮาเห็นเวทีใหญ่จะซื้อเพราะว่าเฮาหนาใหญ่
หน้าใหญ่
หนาบ่ได้บ่ได้หนาใหญ่ซื้อ
บ่ใหญ่ตั้งหน้า มองไหนกันใหญ่อีกบ่นี่
ไม่ยังอีกแน่
ๆหีก็ใหญ่บ่
โฆษณาคักๆโลด
เอาเจ้ากับบ้านนี่ยาย
ภาษาใหญ่ๆกับมาอ่างมูเนาะสัว
เอา ขอบคุณค่ะ
บอดบิ๊กเลยผมไม่แน่อ้างบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครก็เลยบ่มีแนวอ่างซ้ำ
อย่าเฝ้าเคลียร์กันแม่หยังก่อน ทอนแปดสิบโอ้ยห้าขวบ
ทอนให้เพื่อนโลด
โอ้ให้แพ้ผ้าเศร้าบาท
เออ
ไอ้ผู้ใหญ่บ้านแปดสิบ
โอ้ย มาบอกเกิงกันแท้
เจ้าสิหามาข่อยบ่ใจเอาไปแปดสิบเอามาร้อยหนึ่ง มีอีกว่าผู้สีแรกนั่นน่ะนะ
คนไหลปานนี้มุกจะจะตดใช้กันเด้อ
เออ
เออเฮ็ดคักๆโลด ขอบคุณค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ
คุณจะดอก
เอาพ่อวหลายใหญ่ห้างพี่น้องขาแสงทองที่เล่นเน้นมวนยาเดียว
ค่ะ
เป้าหน่อยๆล่ำหลายๆสิพาพี่น้องไปขึ้นรถไฟ
อุ้ยเสียงอย่างแม่นั่น